ท่านผู้ชมครับวันนี้มี เพลงเพลงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่จะได้ดูถ่ายทอดการ ประพันธ์แต่วันนี้ท่านจะให้ท่านผู้ชมได้ดูปูชนียบุคคลปรมาจารย์ชั้นครูผู้เป็นเพชรแท้ในตำนานเหลือรุ่นหนึ่งองค์สุดท้ายแล้วคือป๋าพยัพ คำพันธุ์ แต่วันนี้ท่านผู้ชมครับมีเพลงที่มอบให้สำหรับหัวใจประชาชน ซึ่ง จะให้ท่านผู้ชมได้ดูวันนี้ผมฟังเพลงแล้วนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวหนังสือว่าเป็นเบื้องหลังของป๋าพยัพ คำพันธุ์ที่เขียนเนี่ยท่านผู้ชมครับนี่คือลายมือแท้ๆ แล้วป๋าใช้เวลาเขียนอันเนี้ยประมาณไม่เกินชั่วโมงแล้วป๋านะ
ไม่ถึงชั่วโมงครับ
กล้องตามมาดูใกล้ๆนะ คำแรกนะ ขึ้นด้วยหนองบัวลำพูแสนหดหู่แต่ตรงเนี้ยนะท่านผู้ชมต้องตีเส้นใต้เลยโศกฆาตกรรมผมเกิดมาเป็นชีวิตผมยังไม่เคยเจอใครประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมาใหม่ แล้วมันเป็นคำสั้นแล้วตรงตัวแล้วมาใช้กับเพลงเนี่ย กัดหูครับนะ คือการกระทำของ
ชายคนหนึ่ง
ของชายคนหนึ่งนะดูนะท่านผู้ชมนะอันนี้ยก
สุดเดรัจ
status ไว้ของชายคนหนึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นใคร สุด
เดรัจ
เดรัจฉาน นะชายคนหนึ่งนะสุดเดรัจฉานเลย มันช่างเลวร้าย
ช่างเลวร้าย ยิ่งกว่าองคุลิมาน
โอ้โห นี่นี่นี่คำนี้มันไปร้อยกับสุดเดรัจฉานแล้วก็ไปลงก็ด้วยองคุลิมานนะ
ผีป่าหรือว่าซาตาน
ผีป่า ครับ
สิงร่างของมันนั้นไม่ใช่คน
โอ้โหครับ
นะ สุดแสนอาลัย
ฮะ
ครูเด็กทั้งหลายไม่มีวันกลับ
อือหือ
ร่างร่วงลาลับ
ล่างร่วง นี่คำนี้ลงคำ
ดับท่ามกลางสายฝน
พายุเข้าพอดี
น้ำตาของฟ้า
ครับ
ที่หล่นล่วงมาเบื้องบน
อันนี้คือพระเจ้าอยู่หัวนะทรงเสด็จโอ้โหป่า
ใช่ ชาทรงเสด็จ
ล้วงเก็บหมดเลย
พระองค์ท่านทรงทรงเมตตาเสด็จ
ครับ
ไปดูครอบครัวที่สูญเสียชีวิตทั้งหมด
ครับ
พระองค์ท่านทรงเมตตา
ครับ
นะ นะ
ฉโลมละฉโลมเรือนล่าง
ลมระ ถล่มเรือนล่างทุกคนประดุจสายฝนเศร้าโศกเสียใจ
อือหือครับ
โอ้ลำพู คุณครูเปรียบเหมือนดังต้น
ครับ
ต้นลำพู
อ๋อ
นะ
ครับ
โอ้ลำพูคุณครูเปรียบเหมือนดังต้น
ครับ
เด็กๆทุกคนผลิดอกบริสุทธิ์สดใสเขาเป็นดอกไม้ที่งดงามที่บริสุทธิ์ไง
ครับ
นะสิ้นแล้วลำพู คุณครูเด็กๆจากไป
อือฮึครับ
ไปอยู่โรงเรียนหลังใหม่ทิ้งร่างจากไปสู่สวงสวรรค์
อื้อฮือ
โรงเรียนหลังใหม่คือเขาไปอยู่บนสวรรค์ไปไปเรียนบนนะ
อา พ่อยังอยู่ในโรงเรียนพ่อ
โรงเรียน
ในโรงเรียนครับ
นะ
อื้อฮือ
นะ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู
ยังมีคุณครู
คุณครูคอยที่เฝ้าสอน
ครับ
กล่อมให้เพื่อนนอน เขาตายไปแล้วยังบอกว่า กล่อมให้เพื่อนนอนครูยังกล่อมให้เพื่อนนอน
ครับครับ อา
นะ
ครับ
นอนหลับในตอนกลางวัน
อือฮึ
ขอให้ฝันดี
ฟัง ครับ
อย่ามีเหตุการณ์เหมือนฉัน
ครับ
อุทาหรณ์สอนใจทุกท่านเหตุการณ์วันนั้นมันคือความจริง
อืม
มันไม่มันไม่ใช่เรื่องโกหก
เดี๋ยวไปดูนะท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับป๋า สองเวอร์ชัน ท่านผู้ชมครับ ผมเป็นคนฟังเพลงทั้งชีวิตนะ แต่มันมีอยู่ ผมจะบอกว่าท่านผู้ชม ผมฟังอยู่สองเวอร์ชัน ก็คือของอาจารย์ไข่แล้วก็น้องฟ้าฝันนคร แต่ท่านผู้ชมคงจะได้รู้ลีลานะครับ ในเรื่องของการเล่าเพลงของแต่ละบุคคล แต่ละศิลปินแล้วนะครับ แต่คราวนี้นะครับ มีเพลงที่ป๋าเคยเขียนไว้ นั่นก็คือล่มโพธิ์ทอง เพลงนี้ป๋าเขียนด้วยปลายปากกาแป๊บเดียวนะป๋านะ วันนั้นป๋ากำลังจะไป ไปป่า
มันอย่างนี้
ครับ
วันวันที่เราสูญเสียคือพระองค์ท่านสู่สวรรคาลัย
ครับ ครับ
เปิดกล้องหนังเรื่องเสือร้อง
ครับ
ลงประชูวันแรกนั้น
ใช่ครับ
นะ รุ่งคือพระองค์ท่าน นะสวรรคตสู่สวรรคาลัย
ครับ
ต้องปิดกล้องการถ่ายทำเสือร้องนรกลองประชูผมเข้าไปอยู่ที่แพ
ครับ
ก็มีผมคุณบอยเจติพัฒน์สาสิงห์
ครับ
มีอาจารย์ประกรณ์พรพิสุทธิ์อาจารย์จรัญภูลลาภแล้วทีมงานและแสดงก็ไปประมาณเกือบยี่สิบคน
ครับ ครับ
ไม่สามารถถ่ายทำผมเสียใจนะ
ครับ
ก็หยิบปากกามาเขียนที่แพ
ครับ
นะ นะแผ่นนั้นยังอยู่ยังเก็บเอาไว้
อื้อฮือ
นะ เราเป็น ค่าของแผ่นดินเนี่ยนะ
ครับ
เราคงไม่ได้เห็นเหรียญบาทอีกแล้ว
ครับ เนี่ยท่านผู้ชมคำนี้แหละ
นะ เคยได้ใช้เหรียญบาท
ครับ
ไปโรงเรียน
ครับ
เด็กๆเอาหนังยางรัด
ครับใช่
ไม่ให้ไม่ให้หาย
นั่นคือความรู้สึกที่ ที่ป๋าเป็นมาตอนเด็กๆ
ใช่
แล้วมีความรู้สึกกับพระองค์ท่าน
เรา ท่านคือพ่อของแผ่นดินไง
ใช่ครับ เพลงนั้นทำเอาประเทศไทยร้องไห้เลยนะ คำว่าเหรียญบาทเราเคยใช้นะ คำง่ายๆนะท่านผู้ชม
มองเพียงเหรียญบาทน้ำตาต้องสาดกระเซ็นเคยใช้ไม่เมื่อยามได้เห็นคงไม่ได้เห็นอีกแล้วหนอเรา
อา
รากโพธิ์ทองของแผ่นดิน
ครับ
องค์พระสยามินรวมกอเป็นหน่อเทือกเถา
ครับ
ลงรากลัดเกี่ยวโน้มเหนี่ยวโอบอุ้มพวกเรา
ครับ
พระสกนิกรหมู่เหล่าขอน้อมเกล้าพ่อภูมิพล
ครับ น้ำตาแตก ใครฟังใครก็ร้องไห้เพลงนั้นผม แม้กระทั่งพี่สุนะ พี่สุก็ยัง ยัง ยังอัดไม่ได้ทั้งเต็มเพลงนะท่านผู้ชมครับ เบรกร้องไห้ เบรกร้องไห้กันอยู่กันเยอะแยะ
เสรีก็เหมือนกัน
อาอาต้อมก็เหมือนกัน เจ้าคุณปู่ก็น้ำตาตื้นตาแดงร้องไห้กันไปนะ แต่นี่คือหนึ่งในปูชนียบุคคลของประเทศไทยนะ อันดับหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ ที่คุณจะใช้ปลายปากกาและลงด้วยอักขระตัวอักษรแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมลองไปฟังแล้วน้องฟ้าฝันนครเนี่ย คำว่าเพลงร่มโพธิ์ทองเราสามารถทะลุทะลวง คือท่านผู้ชมตั้งเป้าหัวใจไว้ก่อนว่าท่านทั้งหลายฟัง การเรียงดนตรีที่ป๋าเลือกไม่ใช่ดนตรีอะไรก็ได้ป๋าเลือกมีแคน
อ่าอย่างเพลงนี้อย่างเพลงอ่าหนองบัวลำพู
ครับ ครับ
นะจะมีเสียงพิณ
ครับ
เสียงโหวด
ครับ
เสียงซอ ตัดแคนออกเพราะอะไรแคนจะไปทับกับเสียงซอ
อ๋อ
นะจะไปแข่งกันเพราะนั้นการที่ให้มันเหมาะสมกับในเรื่องราว
ครับ ครับ ครับ
ของเนื้อเนื้อร้องและทำนอง
ครับ
ความเศร้าความซึ้ง
ครับ
ความสูญเสีย ซอจะได้ มีมีอำนาจมากกว่ามีความรู้สึกมากกว่า
ครับ อ๋อ
นะใช้โวใช้โหวต ใช้พิณ
ครับ
ใช้ซอซอใช้สองตัว
ครับ
นะ
ร้อยเข้าไป
นะ
ล้อเล่นสูงต่างต่ำสูงต่ำ
นะ ถ้ามีเบสรองรับ
ครับ
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะผมฟังครั้งแรกนะครับผมอยู่ได้ประมาณไม่ถึงท่อน ผมโดนแค่โศกนาฏกรรมนะน้ำตาแตกเลย เดี๋ยวไปดูนะท่านผู้ชมครับนี่คือความสามารถของมนุษย์ผมถึงบอกว่าคนเหมือนคนแต่คนไม่เหมือนกันแต่วันนี้ป๋าใช้ตัวหนังสือ นะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตเขียนลงไปนะครับแล้วก็ให้น้องฟ้าฝันนครเป็นผู้ถ่ายทอดเดี๋ยวไปดูครับมวยถูกคู่คนดูชอบศิษย์มีครูหมูมีมันวันนี้ประเทศไทยได้รับเรื่องราวร้ายๆแต่วันนี้การถ่ายทอดที่ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจเนี่ยก็ ผู้ชายคนนี้ครับนะเป็นปรมาจารย์ชั้นครูที่ผมกราบเท้าท่านได้อย่างสนิทใจป๋าพยัพ คำพันธุ์ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แชมป์